ก่อนอื่นนะครับก็ขอกราบสวัสดีนักลงทุนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ว เอฟ ซี ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมขงเบ้งบอลเต็งอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็หยิบมาฝากสองคู่นะครับบอลเต็งเป็นทางด้านของเชลซีนะครับเปิดบ้านพบกับลูตันทาวน์วันนี้นะครับส่วนคู่ที่สองเป็นทางบ้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับเปิดบ้านเจอกับสตุ๊ตการ์ดนะครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในครอบครัวของเรานะครับผมมีครอบครัวอยู่นะครับในครอบครัวของเรานะครับยิ้มหวาน วี ไอ พี นะครับจะให้บอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับทั้งทุกวันนะครับผมใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับเข้าฟรีไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะแอดมาได้เลยที่ เอช เค ห้าสี่ ตัวนะครับแล้วสำหรับสมาชิกใหม่ท่านใดนะที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกกับทางเรานะครับฝากหนึ่งร้อยรับทันทีห้าสิบบาทนะครับเพียงแค่บอกว่ามาจากช่องขงเบ้งบอลเต็งนะครับรับทันทีเลยนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันดีกว่านะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบหก อ่ะคู่นี้จะเป็นนัดพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชลซีเปิดบ้านพบกับลูตันทาวน์คู่นี้เตะกันตอนตีสองนะเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านเชลซีกันก่อนเลยนะครับ เชลซีนะครับผลงานห้านัดหลังสุดนี้ก็เอาชนะมาได้หนึ่งเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนี้ก็แพ้ทางด้านของเวสต์แฮมมานะครับสามประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวอ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของเชลซีแล้วนะครับห้านัดหลังสุดนี้ทำเงินไปได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นแล้วก็เสมอมาสองนัดแล้วก็เสียมาอีกสองนัดเลยอ่ะทำเงินได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทางด้านเชลซีวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์กันบ้างดีกว่านะครับลูตันทาวน์ก็ผลงานพอกันเลยนะครับห้านัดหลังสุดนี้ก็เสมอมาหนึ่งชนะมาสองแพ้ไปสองเช่นกันนะครับนัดล่าสุดนะครับลูตันทาวน์ก็แพ้ทางด้านของไบรตันมาสี่ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของลูตันทาวน์แล้วนะครับห้านัดหลังสุดนี้ทำเงินไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นนะแล้วก็เสียมาอีกสองนัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของ Head to Head ที่เขาเคยเจอกันดีกว่านะครับก็ทางด้านของลูตันทาวน์ยังไม่เคยชนะทางด้านของเชลซีมาเลยนะครับเป็นทางด้านของเชลซีเอาชนะมาได้ถึงกับสองนัดเลยทีเดียวนะอ่ะ เราไปดูกันทางด้านของ line up ตัวผู้เล่นวันนี้นะครับทางด้านเชลซีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับทางด้านของลูตันทาวน์จะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับอ่ะ สำหรับสิบเอ็ดตัวจริงคร่าวๆที่จะได้ลงวันนี้นะครับอัปเดตมาแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงประมาณนี้เลยนะครับดูตามนี้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันทางด้านของตัวเจ็บนะครับหรือว่าติดโทษแบนวันนี้นะครับทางด้านของเชลซีมีเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่ะมีเจ็บถึงกับ แปดตัวเลยนะครับผมก็เจ็บเยอะพอสมควรนะทางด้านของลูตันทาวน์นะครับมีเจ็บเพียงแค่สี่ตัวเท่านั้นนะอ่ะ ก็ดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวเจ็บวันนี้ที่จะไม่ได้ลงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านของราคานะครับผมโต๊ะให้เชลซีเปิดมาอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับอ่ะโต๊ะจ่ายอยู่ที่ทีมเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับทางด้านทีมเยือนโต๊ะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะอ่ะอ่าราคาสูงต่ำนะครับโต๊ะเปิดมาที่สามลูกแล้วนะครับตอนนี้อ่าราคาสูงโต๊ะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับส่วนราคาต่ำโต๊ะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะอ่ะสรุปเลยแล้วกันนะครับวันนี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนนะไปทางด้านของเชลซีได้เลยนะครับส่วนสำหรับราคาสูงวันนี้ไปทางด้านของสูงได้เลยนะครับผมไปได้แน่นอนนะครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อคู่ที่สองเลยนะครับผม อาร์ บี ไลป์ซิกเปิดบ้านพบกับสตุตการ์ดวันนี้นะครับคู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งครึ่งเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกกันก่อนนะครับผลงานห้านัดหลังสุดในบ้านและนอกบ้าน อ่ะผลงานห้านัดหลังสุดนะครับทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกเอาชนะมาได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้มาอีกสองนัดเลยทีเดียวนะครับอ่ะนัดล่าสุดนี้ก็แพ้กับทางด้านของไบออนมานะครับผมสามประตูต่อสองนะครับอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของ อาร์ บี ไลป์ซิกแล้วนะครับ ทำเงินไปได้สองนัดนะแล้วก็เสียมาเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านทีมเยือนอย่างสตูดการ์ดกันบ้างดีกว่านะครับผมผลงานห้านัดหลังสุดนี้ค่อนข้างยินดีเลยทีเดียวชนะมาสี่แพ้ไปหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะมาแรงเลยนะครับทางด้านของสตูดการ์ดวันนี้อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของเขานะครับ ทำเงินไปได้ทั้งสามนัดเลยทีเดียวนะอ่ะถือว่าทำเงินได้ค่อนข้างจะดีนะครับฟอร์มกำลังมาแรงเลยทางด้านของสตูดการ์ดวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของ Head to Head กันเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับผมเอาชนะทางด้านของสตูดการ์ดไปได้ถึงกับสี่นัดเลยทีเดียวนะแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับอ่าถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของ อาร์ บี ไลป์ซิกที่เจอกับสตูดการ์ดแล้วนะครับถือว่าทำเงินได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะทำเงินไปได้สามนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้มาอีกหนึ่งนัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของแรปตัวผู้เล่นวันนี้นะครับทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะทางด้านของสตูดการ์ดนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันเลยนะครับมาในแผนเดียวกันเลยนะวันนี้นะครับส่วนสำหรับสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้นะครับก็ดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องตัวเจ็บแล้วนะครับทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับมีเจ็บอยู่สี่ตัวนะทางด้านของสตูดการ์ดนะครับมีเจ็บอยู่ห้าตัวนะครับผมก็เจ็บพอๆกันเลยทีเดียวนะครับก็ดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ดูนะ อ่ะส่วนสำหรับราคา ต่อนะครับตอนนี้โต๊ะเปิดมาอยู่ที่หนึ่งลูกควบนะครับเป็นทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกต่อนะอ่ะโต๊ะจ่ายอยู่ทีมเจ้าบ้านนะครับจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับทางด้านทีมเยือนโต๊ะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะส่วนสำหรับราคาสูงต่ำนะครับโต๊ะเปิดมาอยู่ที่สามลูกนะครับตอนนี้ก็ราคาสูงโต๊ะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับทางด้านของราคาต่ำโต๊ะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับผมก็วันนี้นะครับสรุปเลยแล้วกันนะเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับไปทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกได้เลยนะครับวันนี้ฟอร์มค่อนข้างจะมาเหนือกว่าทางด้านของสตูดการ์ดเลยนะ อ่ะเลือกเลือกเล่นกันอย่างมีสตินะครับผมอ่ะผมขอย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับการเข้ากลุ่มของเรานะเข้ากลุ่มไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับแค่ แอดมาเลยที่ เอช เค ห้าสี่ ตัวนะครับอ่ะแล้วสำหรับสมาชิกใหม่ท่านใดที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกกับทางเรานะครับฝากวันนี้หนึ่งร้อยรับทันทีห้าสิบบาทนะครับเพียงแค่แคปหน้าช่องขงเบ้งบอลเต็งไปแจ้งน้องแอดมินนะครับเรารับทันทีนะครับสิทธิพิเศษนี้นะครับห้าสิบบาทไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะอ่ะ ใครที่ชอบที่ผมวิเคราะห์สองคู่นี้ไปนะครับก็เลือกตามกันอย่างมีสติทุกคนนะครับผมลงทุนอะไรก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องขงเบ้งบอลเต็งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับฮับฟู